สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูลบอกถึงสถานการณ์การเมืองปี 2568 จะมีปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้รัฐบาลอยู่ไม่ได้หรือไม่ว่ารัฐบาลชุดนี้มีเสถียรภาพสูงในรอบหลายปีที่ผ่านมาไม่ค่อยมีรัฐบาลที่มีเสียงในสภาเกินกึ่งหนึ่งเทียบเท่ากับรัฐบาลนี้ ดังนั้นเสถียรภาพในเชิงการเมืองจะมีสูงอย่างแน่นอนยังไม่เห็นปัจจัยอะไรที่จะทำให้รัฐบาลนี้อยู่ไม่ได้เพราะนายกรัฐมนตรีสามารถแสดงภาวะความเป็นผู้นำได้ชัดเจนสามารถนำพารัฐบาลได้ความร่วมมือระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลก็เป็นไปด้วยดีปัญหาปลีกย่อยก็เป็นเรื่องปกติแต่ต้องมาหาวิธีแก้ไขไม่มีเรื่องใดที่ขัดแย้งกันจนหาทางกลับไม่ได้ ส่วนรัฐบาลชุดนี้จะอยู่จนครบวาระและทำงานต่อในรัฐบาลหน้าด้วยหรือไม่นายอนุทินบอกว่าต้องแยกให้ถูกคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เข้ามาบริหารประเทศในรัฐบาลผสม 5-6 พรรคการนำที่ชัดเจนคือนายกรัฐมนตรีใครบอกว่าตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคจะไม่ฟังนายกรัฐมนตรีก็มาร่วมครม.ไม่ได้ส่วนในสภาเป็นการทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติไม่เกี่ยวกับรัฐบาลทุกคนมีเอกสิทธิ์ในการแสดงออกรัฐบาลจะอยู่ได้หรือไม่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับสภาถ้านโยบายไหนเป็นของครม.ทำร่วมรัฐบาลทุกพรรคต้องให้การสนับสนุนซึ่งเราก็ทำเช่นนั้นมาโดยตลอดแต่ในเรื่องของสภาการแก้ไขรัฐธรรมนูญบางพรรคบอกควรแก้บางพรรคบอกไม่ควรแก้มาตรานี้เรื่องนี้เป็นเรื่องของสภาจะเอามาควบรวมไม่ได้ ส่วนปัจจัยภายนอกทั้งเรื่องชั้น 14 และม็อบทั้งของนายสนธิลิ้มทองกุลและนายจตุพรพรหมพันธ์จะมีผลต่อเสถียรภาพรัฐบาลหรือไม่นายอนุทินบอกว่าเรื่องนี้มีคำชี้แจงของฝ่ายที่ถูกพาดพิงออกมาแล้วอ้างอิงไปตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญและระเบียบต่างๆส่วนใหญ่มีเหตุและผลแต่หากยังเป็นที่กังขาไม่น่าไว้วางใจก็ยังมีสภาเป็นเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งแต่ละคนต้องไปชี้แจง ส่วนจากภาพที่นายอนุทินไปตีกอล์ฟกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีต่อไปนี้พรรคภูมิใจไทยจะขวางพรรคเพื่อไทยอีกหรือไม่นายอนุทินยืนยันว่าภูมิใจไทยไม่ได้ขวางภูมิใจไทยแค่แสดงจุดยืนและความเห็นในเรื่องที่ภูมิใจไทยเชื่อถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์แต่ในขณะเดียวกันภูมิใจไทยเคารพเสียงส่วนใหญ่เราได้แสดงเจตนารมณ์ของเราไปแล้วแต่เมื่อต้องใช้มติจากสภาแล้วมติออกไปอีกทางหนึ่งภูมิใจไทยก็เคารพเสียงข้างมากถือว่าจบไปเช่น ร่างพระราชบัญญัติประชามติที่เราแพ้โหวตเรื่องล็อก2ชั้นเราก็จบ ส่วนมีการวิเคราะห์ว่ารัฐบาลชุดนี้มารวมกันเพราะไฟบังคับนายอนุทินบอกว่าเป็นการบังคับที่ทำให้รัฐบาลทำงานอย่างหนักเพื่อประชาชนไม่ใช่บังคับให้มาร่วมกัน ส่วนรัฐบาลนี้ขาดภูมิใจไทยได้หรือไม่นายอนุทินบอกว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่ขาดไม่ได้เมื่อถึงเวลาขาดต้องขาดกันได้ทั้งนั้น ส่วนตอนนี้พรรคเพื่อไทยมีประเด็นร้อนหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องชั้น 14 จะทำให้รัฐบาลอยู่ไม่ได้หรือเป็นชนวนเหตุให้มีอำนาจอื่นเช่นรัฐประหารเข้ามาแทรกหรือไม่นายอนุทินบอกว่าดูจากคนในครม.และแกนนำทางการเมืองก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องพวกนี้ดังนั้นการจะร้อนหรือไม่ร้อนอยู่ที่การกระพือข่าวของโซเชียลและสื่อมวลชนไม่มีใครบอกได้ว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดแต่คนที่ทำงานอยู่ตอนนี้ก็ต้องทำให้ดีที่สุดทำให้ถูกทำนองคลองธรรมตามระเบียบไม่ก่อให้เกิดความไม่สงบมันก็จะอนุมานได้ว่าไม่ควรเกิดสิ่งที่อยู่นอกระบบแต่ถ้าวันๆเอาแต่หาเรื่องทะเลาะกันขัดขวางทุกเรื่องพูดจาดูหมิ่นดูแคลนกระแทกแดกดันก็จะเพิ่มโอกาสให้อำนาจนอกระบบเข้ามา ส่วนม็อบที่ต้านนายทักษิณจะส่งผลกระทบต่อรัฐบาลหรือไม่นายอนุทินบอกว่ารัฐบาลทำอะไรผิดหรือยังตนยังไม่เห็นตอนนี้พยายามผลักดันนโยบายที่เคยสัญญาไว้กับประชาชนทุกโครงการในรัฐบาลยังไม่มีใครเคยมาพูดเรื่องเหล่านี้หรือปรึกษาว่าจะทำอย่างไรกันดีแม้แต่ครั้งเดียวพูดแต่เรื่องการคลายความเดือดร้อนและการแก้ปัญหาให้ประชาชน ส่วนแสดงว่าม็อบต่อต้านนายทักษิณไม่มีผลต่อรัฐบาลเลยใช่หรือไม่นายอนุทินบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับใครทั้งสิ้นการจะเรียกร้องอะไรมีช่องทางให้เรียบร้อยซึ่งเรื่องชั้น 14 ก็มีคนไปร้องเรียนคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.แล้วและน่าจะมีการอภิปรายในสภาทั้งแบบลงมติและไม่ลงมติคนที่เกี่ยวข้องต้องไปชี้แจงไม่เว้นแม้แต่กระทรวงมหาดไทยเช่นเรื่องเขากระโดงก็ต้องไปชี้แจงไม่มีใครโอดครวญ